กินให้เบิ่ง คำใหญ่ๆแม่ เต็มปากเลยเอาเข้ามาเดียวเลย เอาหมดเลย เออ อืม โอ้ ฮะ อาหารกินได้เบิ่งดู คำเดียวเลยเด้ โอ้ได้บ่ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยอ่าเบิ่งเก็บหมอนอ่ะไอ้ฮะเอาเลย
บนไว้ บัวนั่นเด้อหนูดีหนูจำมันก็แกงก็ได้ดิ
อืม
แกงป่าก็ได้
อืม
แกงป่าใส่เกลือ
อืม
อันนู้น
โอ้ไปก่อนขึ้นได้ป่ะ
ให้ก็ขึ้นได้เคยขึ้นแต่ห้องละ
อ๋อ
หลายคนยังแต้มอยู่เนี่ย
โอ้
ไปปากก็ฮักเป็นมาหน่อยอะ
โอ้ อืม
เสียใจว่าไหน
อืมหวาน
เดือดทิ้งหวาน
อืม
อันคน มาดูดินี่นี่เนี่ย
<coughs> เดินดำๆอ่ะ
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอด ดกอีหลีสุดยอดดกอีหลี อืม
ระวังได้ก่อนน้ำฮักไป
จวด
นั่นเนี่ย
อืม
นี่สนึง
ได้บ่หัน โอ้ระวัง ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังตกเด้อ
น้ำลงกิน
ยอดสุดยอดนะ กินได้บ่ อืม
นี่ได้กี่ข้าวแล้ว ไม่ได้กี่ข้าวนี่เก็บของ เอ้าไม่ได้มา กินนะ เออ
อืม อืม ดกเลย สุดยอด
ลูก
โอ้น้อยใหญ่แท้ โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ้ำเลย โธ่ เป็นไง คักอยู่ว่ะ เออ
นี่ ขึ้นต้นนะไฟเกือบจำป้ายแม่สูงก็ตึงเต็มเลยไอ้ร่อนมือ
โอ้ต้น Mulberry ใหญ่หลายต้นนะ มากดกขนาด
เบื้องเนื้อเนื้อเยอะ อือ เอาเลยกดขึ้นเจดู
อื ม
เอาเลยเดี๋ยวเอามาให้ดิเด้อ
อืมได้กินอยู่ป่ะเซ่
เอานู่น
โอ้น้อยใหญ่แท้เบิ่งก็
เอามา
เอาเลยเอาเลยอ้ำเลยโอ้โหเต็มปากเลยยอดสุดยอดสุดยอดมักดกเลย Mulberry ปีนี้มักดก
น้ำหนาวแล้วเอามา
อืม
อ๋อของต้องซุกอีกบัดเนี้ยมือเดียวก็ซุกอีกเดียวคือเดียว
มาเอิ้นก็สุกอีกเนาะ
ซุกอีกซุกอีก
โอ้มักดกหลายนี่อ่ะไอ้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 ก้อนเอาไหมไอ้ก้อนถึงบ่นี่ถึงบ่นี่เนี่ยฮะนี่ถึงบ่จับไว้จับไว้เเอาให้โอ้บ่สุกดีบ่จังนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาให้เด้อ
เอา
เอาเอากินให้เบิ่งดูเอาได้กินได้ได้บ่นี่เอาดูหยุดหยุดอ่ะกินให้เบิ่งเออกินเอากินให้เบิ่งคำใหญ่ๆแม่เต็มปากเลยเอาเข้ามาเดียวเลยเอาหมดเลยเออ
Oh no!
อืมโอ้เป็นไงสุดยอดบ่เอ้ยยกโป้ได้ยกโป้ได้ยกโป้ได้เฮ้ย
Okay.
ฮะอาหารกินได้เบิ่งดูคำเดียวเลยเด้โอ้ได้บ่โอ้โอ้สุดยอดเลยคำเดียวเลยเนาะใช่บ่โอ้ปากแดงเลย
ปักเดียว
โอ้สุดยอดบ่ยกโป้
อืมดินแดง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดินแดงแล้ว
อืม
อืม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 